สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สามสิบหก ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม มีเตะกันอยู่ สาม คู่นะฮะ เริ่มกันที่เบิร์นลีย์เปิดบ้านแพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อสี่ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากทางแมทธิวคริช แจ็คคาริสัน และก็โรดิโก้ครับยิง สอง ประตูไปเลย เซาท์แฮมป์ตันวันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากเชอาดัม นาธานเทลล่า และก็ทีโอวาลคอต ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากฟาบิโอคาวานโย ส่วนไบรตันครับ วันนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากแดนนี่เวลเบก แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากไซอิดเบนลาม่า นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมหลังจากทำได้แค่เสมอครับ ก็ยังอยู่ที่ หก ของตารางมี ห้าสิบเก้า คะแนน ก็ตอนนี้ตามหลังเชลซีอันดับ สี่ อยู่ ห้า คะแนนด้วยกัน และเหลือกันแข่งขันแค่ สอง เกม ก็เวสต์แฮมโอกาสติด top four ต้องบอกว่าเลือนลางไปมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็น่าจะคงเหลือแค่ลิเวอร์พูลเชลซีเลสเตอร์ที่ลุ้น top four กันต่อไปนะฮะ ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ชนะได้ก็อยู่ที่ สิบ ของตารางฮะเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนน ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนนี้ชนะได้ก็อันดับขยับมาอยู่ที่ สิบสาม ของตารางเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสาม คะแนน เบิร์นลีย์ก็อยู่ที่ สิบห้า ครับ มี สามสิบเก้า ไบรตันอยู่ที่ สิบเจ็ด มี สามสิบแปด ซึ่งทั้งสามทีมนี้ก็ปลอดภัยเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนอันดับ สิบแปด อย่างฟูแล่มที่ตกชั้นไปแล้วก็แพ้ต่อเนื่องไปมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุด ตอนนี้มี สอง คนฮะ แฮร์รี่เคนกับโมซาลาห์ยิงกันไปคนละ ยี่สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ สามสิบหก ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้มีอีก สี่ คู่ คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า สเปอร์พบวูฟ เวสต์บรอมจะเจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด